มาพี่น้องยำรวมมิตร
อืม
มามา
อร่อย
แซ่บพี่น้อง มา ส้มโอนะครับ
อร่อยเลย
สุดยอดเลย มา
อืม
ร้านดังในต่อครับ เครื่องก็หลายพี่น้องมันแซ่บ สุดยอดแนะนำนะครับ ท่านผู้ใดได้ผ่านไปครับ ไปซื้อมากินได้เลยครับ แซ่บ
ชื่อร้านอะไรนะ
เงินยวง
เงินลวง เงินยวง ให้เครื่องแบบจุก
แซ่บแน่พี่น้อง เครื่องจุกๆเลยครับแซ่บแซ่บแซ่บดี
ๆมะม่วงเบาก็น่ากิน
สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บแฮง ส้มโอนี่พี่น้องเบิ้ง ส้มโอ รสชาติสุดยอดเลย
เขาไม่ห่วงเครื่องเลยเนาะ
เครื่องหลายเลยพี่น้อง ยำรวมผลไม้ มีแอปเปิ้ลองุ่น อย่างเนี่ยลูกเนี่ยสตรอเบอรี่ว่ะ
สตอ เป็นกล่องไม่รู้กล่องเท่าไหร่นะสตอ
กล่อง ยำรวมกล่องใหญ่180 บาท
กล่องเท่านี้ปะ
กล่องสมีพี่น้องกล่องใหญ่ฮะ รวมผลไม้ทุกอย่างโอ้เครื่องยำเป็นแซ่บดี ต้องลองชิมครับเนี่ย ม่วงเบาก็มี รวมในนั้นครับนะโอ้แซ่บๆพี่น้องเลย
เครื่องเยอะจริง
เครื่องหลายๆครับพี่น้อง โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง เบิ่งเครื่องมา ว่ะ
สมที่รถติดนะ ชั่วโมงกว่า
คุ้มค่าเลยพี่น้อง เข้าไปรถติด ตลาดร่มหุบนะครับ ร่มหุบ
อร่อยอะ อร่อยจริง
แซ่บแฮงพี่น้อง พี่น้อง มา
ไม่เผ็ดนะ
บ่เผ็ด นี่ออกหวานๆ
เผ็ดกำลัง
สตรอเบอรี่ สุดยอดนะ แซ่บ คุ้มค่าดีพี่น้องเอ้ย แอปเปิ้ล
กระดาษเปียก
นี่จะกระดาษเปียก แซ่บ เอาองุ่นอีกลูกนึง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ยังมีนี่อีกนะ มีแต่ของกิน
มาพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย
เขาขายทุกวันปะ
กินกับต่อคิวซื้อแล้วครับนะ แซ่บหลายพี่น้อง คุ้มค่าเลย มา สตรอเบอรี่อีก แซ่บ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  ใส่เครื่องให้หลายขนาดพี่น้องเลย
เผ็ดอยู่เนี่ย
ส้มโอ สุดยอดเลย โอเคครับ